คันพูดถึงไอ้จุดเด่นของผู้ตะวันนะครับผู้ตะวันนี่มันจะโดดเด่นเรื่องเรื่องความสูงกับลำตัวมีลำตัวที่เงาควายที่ลำตัวเงาลำตัวดีแต่ที่สําคัญเหแค่หลังเขาจะรตขันเป็นขันเป็นเล่าของของวันชนะลูกของวันชนะทุกตัวเนี่ยสันหลังจะตรงครับลูกเขาแต่ละตัวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นยูฟ้ามเองหรือว่าที่ผมบึงเรื่องน้ำพีนองที่เขาผสมวบ ทีกำลังเรื่มออกมานี่ยผมตามเบึงมีลำตูงเงาเป้นเหลืองลำตูงเงาแค่สันหลังตรงนี่เลยครับออกมาสีเหลืองกับไอ้ลูกชายเพลินอันนี้เป็นไอ้ลูกของผู้ตะวันเลยครับลูกชายผู้ตะวันลูกตัวน้อยเพลินอ่ะลูกของผู้ตะวันผลงานของผู้ตะวันเออนี่ละลูกสาวโอ้ชายลูกดีเนาะตัวนี้ตัวนี้เด่นกูโม้เลยเนี่ยนะี่เด็ดครับที่โี่เด็ดเลย กาบสวัสดีครับไอช่องควายงามสตูดิโอผมผู้จาของฟาร์มสับเจริญฟร์มตั้งอยู่ตำบลสมเด็จอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินครับพี่ผู้สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับเสียตังเดี๋ยวให้พี่ผู้เนี่ยซอยเว้าถึงประวัติต้นสายที่ไปที่มาของผู้ตะว,วันให้พี่น้องฟังนะครับผมครับสำหรับผู้ตะว,วันพอพันประจำฟร์มของสับเจริญฟร์มเฮ้า ตอนนี้อายุ4ปีกับอีกสามเดือนครับผู้ตว,วันนี่เป็นลูกของวัณชนะครับของเสียบอยแล้วก็แม่เขานี่ก็ซื้อแม่ปุ๋ยครับซึ่งเป็นแม่ปุ๋ยกับยูยูที่ฟาม์นี่นะครับเกิดยูฟ้าม์โอ้ครับตอนนี้ความสูงของเขาอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับอ่าความสูงของไอ้ผู้ตว,วันนี่นาสิยูร้อยหกสิบเจ็ดได้ยูเหรอครับหกสิบเจ็ดเพราะผมว,วัดเขาโดนแล้ว ผมวัดในตอนเขาเขาสนามผนช่วงเดินสนามพุทธวัตนนี่คือเป็นลูกเกิดอยู่ในเรื่องมัครับพุทธัตนนี่ลูกผมซื้อแม่เขามาซื้อแม่ปุ๋ยมาจากเนี่ยเลือดสะกลครับอ๋อเขาติดแม่มาหน่นะอายุสี่สองสองเดือนนี่ครับติดแม่มาผมซื้อแม่มาจาเดินตามแม่มาแต่จงมาอยู่กี่ฟาร์มครับครับครับคันคันพูดถึงในจุดเด่นของพุทธวัตนนะครับพุทธวัตนนี่มันจะโดดเด่นเรื่องเรื่องความชูง กับลำตมีลำ,ต,ลำ,ต,ลำต,ตัที่เงาเป็นควายที่ลำตัวเงาลำตัดีและที่สําคัญก็แค่หลังเขาจะตรงขันเป็นขันเป็นเล่าของของวันชนะลูกของวันชนะทุกตัวน่ะแนวสันหลังจะตรงครับจากจากขอมุลที่ที่ใจ่ก่อนเนี่ยวันชนะอยู่กับเสียดํามาก,ก่อนเสียดําช่างฟองฟาร์มเสียดาให้อมุลว่าเล่าของวันชนะนี่สีออกมาสีนี่ตูจะเหลืองเหลืองแถบทุกตัวเลยเหลืองทองเลยแล้วก็ แค่สันหลังจะตรงซึ่งซึ่งลูกของวันชนาแต่ละตัวยังยังขุนไกลหรือว่าแม่แต่ผู้ตะว,วันเองก็ออกมาในช่งเดียวกันเลยครับแ<ม>น่สันหลังนี่ตรงแล้วก็ล้ำตูงเหยาแล้วก็พผู้ตะว,วันเนี่ยมันก็จะท่ายทอดไปถ,ถึงถึงลูกถึงลูกเขาที่ลูกเขาแต่ละตัวที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นยูฟ้ามเองหรือว่าที่ผมเบิงเบิงน้าพีน้อยที่อามาผสมใบที่กาลังเรื่อม,ม,มออกมาเนี่ยผมตามเบิงนี่ล้ำตูงเง้ยเา เด่นเรื่องน้ำตูงเงาเลยแค่สันหลังนี่ตรงนี่เลยครับออกมาสีเหลืองแบบทุกตูเลยครับตอนนี้ลูกเขานี่หญ่สุดนี่ประมาณจกัจกเดือนครับแี่ตัวแรกยูยูยูย,ย,ยูที่ผมนี่ตอนนี้อายุน่าจะเขาแปดเดือน,นครับแปดเดือนเจ็ดเดือนอะไรกันนอนกันกับสองเดือนเดือนหนึง่งเพิง่งเพราะว่าผมผสมเมื่อเมื่อเมื่อต้นปีเถี่ยนนี่ปลายมันจะพึ่ง เพิ่งเริ่มคลอดออกมาเห็นเห็นตายปีนี่ครับอ๋อครับแล้วลูกเนี่ยอยู่ฟา้ามไม่รับอยู่ผมไวอยู่สัจคันอ,อยู่อยู่สัจคันครับส่วนที่อยู่ยู่ฟา้ามนี่ก็มีติดทองติดทองบางบางบางตัวอ๋อครับยังไม่ทันได้เห็นเนาะครับส่วนมากกับติดทองหาเดือนแน่สี่เดือนแน่ไป่างสิครับพูดถึงในประวัติการเดินสนามของผู้ตะวันนี่ก็กช่วงอายุเขาฟันมน้ำนมก็ได้ช้ำ ฟันนมนุ่มยู่ยูอุบลครับยู <N: S 2> นาจะเป็นอำเภอตะการหละก็แล้วก็วกมาด้แชมฟันนมนุ่มยูยูงานปาระบือโอ้าระบือแล้วก็พอถึงแถวคูหนึ่งคูสองนี่ก็มันจะจัสลับได้ที่หนึ่งบางที่สองบางที่สามแต่บนลุดสนามใดน,น,นี่บนลุดในหนึ่งในสามโักสนามไลยครับครับสํัสหรับฟูตะวันในในถ้าเป็นในรุ่นของเขาเดเนี่ยครับในรุ่นของฟูตะวันนี่ ติด <คน S 1> หนึ่งในสามนี่ตลอดอันนี้ก็เป็นควายที่เดินสนามประกวดดูอยู่ตลอดเลยเนาะแม่นครับผมเพิ่งมาหยุดประกวดตอนนี่ตอนแถวคู่สองเพราะผมเอาคุ้มฝูงเอาคุ้มคุ้มฝูงอยูอะแม่นครับคุ้มฝูงยู่ได้าร์มครับเปิดผะสมโอ้เป็นควายที่จุดนเด่นดีเนาะแมน่นตัวดีต้องตัวดีวดหนาในี่คมจินเลยหนาคมหนาคมแบบเป็นควายที่หนาหนาคมแล้วก็ที่สําคัญเื่อง มูเออเป็นมองเคยฝึกฝัดกับตัวแม่หรือว่าผู้เลี้ยงเลยเวลาเอาตัวแม่จะเป็นสัตว์เป็นยังนี่กันเขาจูงออกนี่ก็คือดึงเขาออกยางออกมาเด้เลยโบเดยห่วงตัวแมวโบได้ห่วงไผ่โบเดยเคยกับควอยหน่อยที่เขามาไก่จังลูกลูกคอกติดกันกับลูกไลแม่เขาทิพย์เนี่ยเขามานอนกับตะวันเดียเลยเขามานอนอยู่คอกตะวันเลยเวลากลางคืนน่ะหมุนเขามานอนเป็นมูกันเลย บัวนบัวอย่างเลยบัวบัวครับบัวเคยบัวเคยเห็นอะไรก็เชื่องนี่เป็นพื้นฐานของแมนค่จะดีเนาะแมนครับมันเชื่องมันต้องเชื่องแมนครับมันว่ากันเท้าสีเหลี่ยงพอพันผมว่าคว่ำคว่ำเชื่องนี่สาคัญเพราะว่าผมผมส่วนมากส่วนตัวผมเนาะผมบ่วด้มามามาคอยมาเหลี่ยงเองบัดนี้พอเขาบริดงจะเองลูกลูกหรือว่าเด็กหน่อยหรือว่าคนสีเหลี่ยงแทนเท้าเนี่ มันก็ต้องเลี้ยงเห้เขาได้จับได้ายได้ยังเี็นไครับครับมันผมก็เลยว่ามันขอสําคัญของของการมีผ่อพันก็คือความนี่แหละความนิ่งความเชื่องซึ่งมันเป็นท้ายทอดจากพันธุกรรมมันมันเป็นน้าพันธุกรรมของน้อแมนแมนแมนครับพวกนี้มันพวกนิสัยนี่มันท่ายทอดทางพันธุกรรมได้เห็นได้ชัดชัดเลยแล้วก็ลูกเขาทุกโตนี่ที่ผมเบื้องกน้เชื่องนี่ความเชื่องแต่จะหน่อยเลยครับอืมครับอตัวนี้เป็นเป็นตาเอาไปเป็น เป็นตัวพัฒนาเพราะว่าคนเลี้ยงจะได้ปลอดภัยนะครับเนาะแมนครับมันอย่างปลอดภ<อ><อ>ัย <ไป S 1> เลยทั้งเพราะว่าบางเทือลูกเสาร์อาทิตย์ลูกมมกหรือว่าแฟนผมมาเนี่ตแตงกันตอนมันหน่อยอยู่น่ะตอนฟันน,ำน้ำนมเน่ะลูกผมหรือว่าลูกฟีไชายกัคือขี้หลังเลรอ,อยญยังได้เลยแตงแตน,นหน่อยเลยแตงแต่ยังว่าท่านนี่ฝึงสนเข้าได้ไม่ไม่ก็เด็กหน่อยกัดเหรียญน้ำมันได้เลยตอนนี้ผมเปิดผสมผู้ตะวันไววอยู่ที่สามพันบาทครับรับประกันให้ สามเถื่อครับอคันนี้กะฝากพันธุกรรมของวันชนะไว้เนี่ยครับเพราะว่าตอนนี้วันชนะกับเสียแล้วนะครับแต่เนี่ยโอ้แม่นครับแม่นครับซึ่งกับ้ทรงมีอลือแต่ลูกเพิ่นซึ่งคนงานของผู้ตะวันที่ผมออกมาที่อยู่ในฟาร์มกับที่ผมตามเบื้องนี่ผมว่าออกมาออกมาได้ตอบโจทย์เรื่องความสูงความเงาได้ดีเลยล่ะผมไม่น้าเชื่อเป่า ย่างครับย่างโบทันดมีผมอกทันดีมีโบนดแต่ว่าผลผลงานนี่ผสมจริงหลือก็ผสมอยู่ในฟ้ามจากของหลือก็มีพี่นองมาฝากผสมกับฝาผสมไปอ๋อคือเราฝากผสมบอครับคือการรับครับรับรับการคันคันเอามาไปกลับนี่ก็สามพันบาทแต่คันฝากกะหมื่นละสองร้อยครับอ๋อเขามีขอบมีอย่างรองรับให้อยู่ครับแต่อาจจะบ่ได้ บัวใดเท่าละหลายอาจจะมีเท่าละสองตัวหรือสามตัวประมาณนี้ครับโอ้ครับตอนนี้ก็มีมีฝากเขามาเรลือยยนไหมครับแม่นครับมีมีมีผสมมาเพราะว่ามันก็จะมีมียุนี่มันจะมีสองตัวตอีกตัวหนึ่งก็คือสิงหาอีกเปิดรับผสมอยู่นี่โอครับอยู่อำเภอสมเด็จดเนี่ยครับอยู่ในครอกนี่เป็นลูกของพุทธวันเลยครับเนี่ยส่วนส่วนไงเป็นลูกพุทธวันครับ๋อครับที่ที่ติดทองนะครับที่ติดทองปีนี้เพราะว่าปีนี้ผมผสมพุทธวันไว เกือบเหมดอนพวกที่คอดแล้วผมเอาไปไว้สารสกัดเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งูผลครับจังไปเบิ่งผลงานเพิ่นอยู่อยู่อยู่สารสกัดครับนั่นตะวันมาตัวกล้วยนี่กล้วยขึ้นออกบานเลยเท่าเรามาว่าตะวันไหมออกจนหมอลรมบ่ง่ายขึ้นจางเลยเนี่ยมอนน้ำรุนเหี้ยวบ่เฮ้ยจังเลยมาขึ้นเลยขึ้นเลยครับ เอาขึ้นเลยโอ้โหป,ป,ป,ปีต้นใหม่ขึ้นหมดแล้วจักสูงว่าสูงตะวันตอนเอาดวดขึ้นว่าเลยตีเลยหนี <c oughs> มานี่วันนี้โอ้ยวาสนาได้ชี้ควายงามกับเบาะยากเนาะเอาหนี้อย่าไปงานนึงนี่แงานขึ้นได้ยวเ Ủa, lắm Ừ, mì lắm Bưng cái Nga mày đó vậy ừ, này Có chuồng mắt rồi nè Mà ăn Giờ phụng buôn hả? Ờ Ăn เออหยิบถอยหลัางไปนี่ถาหลังออกถาหลังยิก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 เออยิกเออแม่พันธุ์อีกแม่นึงของสับเจริญครับนี่แม่พูนสับแม่พูนสับนี่ครับเป็นในลูกของพ่อพันธุ์ในเข็มงคลเป็นลูกของเข็มงคล นะครับกับไอ้ล yeah. oh, ูกไส้เพลินอันนี้เป็นไอ้ลูกของผู้ตะวันเลยครับนี่ลูกไส้ผู้ตะวันผลงานของผู้ตะวันแม่พุกสัตว์หนีสูงร้อยไอ้สูงร้อยหาสิบได้เยอะดับดับนึ่งอยู่เดือดเดืดแต่ว่าตัวลูกเมื่อกี้นี่เป็นลูกของค่อยพอพันขอวเาป็นบ่ครับตัวลูกน่ะเป็นลูกของ ผู้ตะว,วันครับอันนี้ที่ยูตนาเขาเนี่ก็เป็นลูกของผู้ตะว,วันนะครับตัวน,นี้อายุเจ็ดเดือนแล้วพี่หกเดือนครับโอ้ oh. หกเดือนอันนี้ที่อยากให้พี่น้องเห็นนะครับเห็นผลงานการจ่ายลูกของพอพันของพี่ผู้นะครับตัวน,นี้ตนนัวนเนี่ตามสายตาเป็นไนจุดเด่นเด่นจากความเงาแหละครับความเงาของลํำตัว มามาไอเห็นเลขเห็นแต่น้อยเลยความเงาวความสูงนะครับนาตาเนี่ยครับตัวนอี้หนาหนาเขาเนี่เปิดดีอยู่ครับเพราะว่าแม่เขาก็เป็นแม่เขาเป็นสายเบิ่มนะครับมาบวกใส่กครับไอ้สายวันชนะพอของผู้จัว,วันมาลูกมา แข้งขาดีเลยเนาะข,ขับขาผมว่ามาดีครับสูงสูงเง่าดีอยู่มามาลูกมะาหนีน,นีน,นีน,นีแว <um> นี่ก็เป็นผลงานของพุทธวันอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากให้พี่น้องด้มาเห็นกันนะครับอันนี้นนนอายุแค่หกเดือนหกเดือนครับนี่ครับนี่พี่ หรือเอาผูกไวน้นีก็ได้ห้าลูกมันเล่นน้ำกันนี่นี่ผูกไอ้นีเดี๋ยวเอาเสียกมาผูกมันจังบอนี่โอ้มันจังค้อยหน่อยมันจังยูอเ่็นนี้มูผูกไว้คางข้อคางห้มนี่อันนี้ก็ลูกพู่ตะวันครับนี่แหละลูกตัวแรกเพ่นอนลูกกับผมเนี่ยลูกลูกซ้ายพู่ตะวันเลยตัวนี้ลูกตัวแรกเลยหรือ่ครับลูกตัวแรกเพ่นอนอายุจักเดือน,นครับเลยตัวนี้แปดเดือนครับ แปดเดือนครับโอ้นี่ดี่ประวัติแปดเดือนกับกับแม่เหนือท้องแม่เนือท้องนี่เป็นเป็นลูกของเจ้าสั้นตัวนี้เนาะครับโอ้หนาคมดีไ้ยด้ลูก,ลกนหนาคมสุดโตเลยอันนี้ลูกแรกเพื่อนลูกสองในท้องลูกสองในท้องอยัาพ่อยมาพี่นะอย่าคอยมา หมุนกล้วยไปหันหนาไปทางขุ่นก็ได้เองเออนี่ละหมุนเป็นหนาไปทางให้หากองเออนี่ละนี่ละได้เลยอ่าลูกมากมากนะยวดยวเนี่ยท้องเมียแต่ว่าหน่อยมาเนี่มาเนี่โอ้ใจลูกจะจะโตในเงาดิเนาะเงาผมว่าได้สูงในเงาใช่าะผมว่าได้สูงในเงาหนาคมอ่ะดิ่งหนาดิ่งเดือนหนาไปยังข่าหลังมันเออยืนดีดีลูกยืนดีดีเออไม่อยู่ไม่อย่ไปเออ โอ้แข่งคาร์ดีไยนี่ก็เป็นผลงานของผู้ตะวันนะครับน้ำตูเหยเาเ้ยเาสุดโตเลยอะล้างตรงยวดยวดลูกยวดเดร็วอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของของแม่พันธุ์นะครับแม่พันธุ์ที่ใส่พัฒนาอยู่นะตอนนี้แล้วในฟาร์มครับแมนครับนาคมดีเนาะตัวนี้ก็นาคหมดรุ่นต่อไปจังสีล่องส่ครับ ขดจะสานบึงโอท่องสองแต่ตอนนี้ท่องสิงหาอ่าเดือนแล้วเอ้ยท่องเออายติสิงหานี่ครับท่านพี่น้องที่อยากปรับโครงสร้างนะครับเรื่องของความยาวเรื่องของความสูงที่สําคัญในหน้าตาเนาะหน้าตาหน้าตางามหน้าคมคมหนาคมเดยพอ ครับกับอีกแม่นึงของแม่พันธุ์หลักของไอซับจเจริญครับแม่แม่น้ำเพชรแม่น้ำเพชรนี่เป็นลูกของแม่ชบาเพชรของพี่โออจเจริญนผมแบ่งมาจากเพิ่นซึ่งแม่ชบาเพชรน่ะเป็นลูกของเพชรอุดรแม่น้ำเพชรนี่ก็เลยจะเป็นมีสักเป็นหลานเพชรอุดรโอ้ครับส่วนลูกลูกตัวน้อยเพื่นอนน่ะ ลูกของผู้ตะวันผลงานของผู้ตะวันเออนี่นะลูกสาวโอ้ชายลูกดีเนาะครับตัวนี้ตัวนี้เด่นโกโมเลยเนาะที่เด็ดครับที่อ้ดีที่เด็ดเลยพงวามาม่าดีครับกันลูกผู้ตะวันมอือเนื้อหนังแล้ว็ทยไทยเขาลามดีเนาะครับไทยแม่เพื่อนไทยดีครับโอ้แม่เพื่อนนี่ไทยไง่ทายกว้างอันนั้นตัวนั้นลูกตัวไหนก็ลูกแป้นนี่ครับอันนั้นลูกแรกนี่ลูกตัวสองตัวแม่ซ้ายนี่ไ้แต่ตัวแม่ คันปุกไอ้ขันตามย้ายเพินมาตัวนั่นลูกของตัวไหนลูกของผู้เขาไฟครับอกับตัวแม่คที่กันเปินพี่สาวแม่พันตัวนี้ความสูงเท่าไหร่ะร้อยห้าสิบครับร้อยห้าสิบเนาะโอ้งามเลนตัวนี้ถ้าเป็นสายเพรุดอนีนบ่ตรงห่วงเนาะครับลูกลูกสองออกสองตัวก็ได้ตัวแม่อืม ข้างสองเลยตัวหน่อยน่สองเดือนสายเพชรอุดรนี่กามเนื้อดีเลยครับน้ำเพชรน้ำเพชรเนาะโอ้เหลือหลายถูกวะดีก็ตัวนั้นโบแมนนี่ครับตัวหน้นของคอข้กางๆมันมาอยู่ร่วกันปีหนึ่งเนี่ยนะครับหนึ่งโอ้ตัวน้อยเนี่ยแม่เอานปีหนึ่งเนี่ยด้โอ้ตัวน้อยที่ซ้ำเหรอ วานนัี้ผู้ใดมักสายย่อมาเลยขุยขุยบานเขาเลยเนาะขุยนี่เนาะแม่ครับนี่แหละข้อข้างๆกันนี่แหละครับมันมาอยู่น้ำกันจะได้ให้อยู่น้ำเลยไปเราบ้านนี่มาแม่มาแม่มาลูกมามาท้องท้องท้องมาไมมมาแม่มาแม่มาเร็วมาเร็วมาเร็วโอ้ถ่ายเนาะถ่ายดีครับถ่ายแม่เขาถ่ายแม่เขาถ่าย ให้น้มดีแมน่นี่น้ำน้ม